สวัสดีครับพบกับ DIY by ต้นเนี่ยแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมาทำการติดตั้งขาแขวนทีวีติดผนังนะครับผนังตรงจุดนี้ผมจะนำทีวีตัวนี้ขึ้นไปติดโดยใช้อุปกรณ์ที่สั่งมาจากออนไลน์นะครับชุดขาแขวนทีวีนั่นเองนะครับก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้ตามภาพนี้เลยนะครับรวมทั้งพุกที่ใช้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ครบชุดเดี๋ยวไปทำการติดตั้งกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะทำการหาตำแหน่งครับในการติดตั้ง จะทำการยึด ขาแขวนประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็จะเจาะรู แล้วก็ทำการตอกพุกพลาสติกเข้าไป จากนั้นก็ติดตั้งชุดนี้ ชุดขาแขวนเลยนะครับ ตอนติดตั้งก็ต้องเช็คระดับน้ำอีกรอบหนึ่ง ระดับน้ำได้ไหม ครับ เมื่อยึดแน่นแล้วก็จะทำการติดตั้ง ทีวีแล้วนะครับ ที่ทีวีนะครับก็จะมีรูสำหรับยึด ทีวีติดกับผนังเนี่ยนะครับเนี่ย4จุดตรงนี้นะครับเราจะใช้รูตรงนี้แหละนะครับยึดกับตัวขา ยึดเจ้าตัวขายึดเราจะใช้ ตำแหน่งที่มี ตะขอตรงนี้นะครับเอาไว้ข้างบนเวลาติดตั้งเราจะเกาะตรงนี้เข้าไปกับตัวชุดโครงก่อนนะครับ ก็จะใช้สกรูตัวนี้นะครับในการยึด ข้างล่าง ขันให้ ตึงๆนะครับ ขันให้ตึงๆ จากนั้นก็จะใส่ตัวปรับระดับ นะครับตัวปรับระดับองศา ก็จะหาตำแหน่งที่ ใส่ได้ง่ายก่อนนะครับ สอดเข้ามาจากข้างในนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ล็อกเข้าไป อันนี้ยังไม่ต้อง ล็อกแน่นอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ สองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวล็อกนะครับ ใส่ตัวล็อก เขาจะค้ำยันอยู่กับตัวโครงนะครับ ใส่เข้าไปก่อน ใส่แค่ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะติดตั้งทีวีขึ้นไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ยกทีวีขึ้นเลยนะครับ ให้ตัวเกาะเขาเกาะกับผนังนะครับ เสร็จแล้วผมจะถอดขาชุดล่างออกก่อน จากนั้นจะทำการล็อกก่อนนะครับเนี่ยล็อกขาล่างตรงสกรูที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อป้องกันงัดทีวีการทีวีที่งัดขึ้นมานะครับ นี่ ขันเข้าไปเลยนะครับ สองด้านเลยนะครับ ตรงนี้ ขันให้ตึงๆนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ทีวีติดผนังเรียบร้อยเราก็ปรับมุมองศาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ให้เขา เอียงมากเอียงน้อย นะครับ นี่ อาจจะล้วงยากนิดนึงนะครับ ล็อกสองด้านเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จการติดตั้งขาแขวนทีวี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม DIY by TON ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ